หวัดดีค่ะ หิมะเพิ่งตกรอบใหม่ค่ะเอามาให้เบิ่ง ตอนแรกนึกว่าหิมะจะบ่ตกแล้ว ดูนะคะบ่ค่อยหนาปานใดนะคะบ่ท่วมหลังเท้าเลย จะพาไปดูบ่อปลาค่ะ เป็นแผ่นหิมะอย่างหนาเลยค่ะ ดูดู น้ำที่เขาใส่ถังไว้นะคะ มันเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ พลิกบ่ได้เลย นะคะ ที่เขาใส่ถังเนี่ยไว้นะคะ มันกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง ต้องเทออกค่ะ ไม่งั้นถังมันสิแตก แต่ว่ามาเทออกช่วงที่แบบ มันบ่แข็งขนาดใด ก็เลยแบบ เป็นรูปทรงแบบนี้ค่ะ อันเนี้ย จะ ละลายน้ำแข็งที่อยู่บ่อค่ะ เพราะว่า ให้มันมีช่องให้ปลามันหายใจได้ไหม เนี่ยค่ะเขาเปิดน้ำ ใส่ ให้มันละลาย เป็นแผ่นน้ำแข็งอย่างหนาเลยค่ะ เห็น เห็นใบบัวป่ะคะที่เป็นแผ่นๆด่างๆนะ เอ๊ะทำไมกล่องเขามันคือ มืดแท้
You already have a hole.
อืม เริ่มมี เริ่มละลายลงไปแล้วค่ะ
Oxygen for fish.
ให้มันแผ่นน้ำแข็งมันแตกเพราะว่าให้มันมีออกซิเจนให้ปลานะคะ บางคนอาจจะงงปลาคือบ่ตายมันบ่ตายนะคะ เพราะว่าช่วงใต้มันอุ่นนะคะ ยังบ่ได้ลุทะลุอยู่ เหมือนมันจะเหมือนมันจะแบบบ่มีหิมะแล้วมันก็กลับมาตกอีกนะคะหิมะ ตรงสระได้หน่อยนี่ค่ะสระปลาเนี่ยเป็นแผ่นหิมะหมดเลยนะคะเอ้ยเป็นแผ่นแผ่นน้ำแข็งหมดเลยอ่ะ มันหนาวจัดนะคะ เนี่ยค่ะจำได้ว่าค่ะจนสุดนู่นสุดตรงที่มี
See?
เนี่ยค่ะ You broke ฮะ
Uh-huh.
เนี่ยแผ่นน้ำแข็ง
The
แตกแล้ว
water, water from the fountain is warm.
อืม
Make the ice melt.
I think not really warm.
Mm.
เพิ่นบอกว่าน้ำโอ้น้ำจากไอ้บ่อนะคะ
It's go underwater, under underground. That's me.
ที่เฮาอั่นเขาเรียกว่าหยังบ้านเฮาเรียกว่าหยังที่เฮาขุดบ่อแล้วเอาท่อลงอะนะคะ มันบ่มันบ่เย็นเด้อค่ะ มันระดับน้ำปกติอุณหภูมิมันนะคะ เวลามันถืกก้อนน้ำแข็งมันก็เลยเฮ็ดก้อนน้ำแข็งแบบละลายได้ไวทะลุแล้วค่ะ ตรงนี้ทะลุแล้ว ทะลุเป็นรูแล้วนะคะ ตรงก้อนหินนะคะ ที่มันเป็นเนินขึ้น มันจะซุดตรงนั้นนะคะซุดตรงที่ใต้ก้อนหินลงมาค่ะ
Try with the stick.
No, he said not stick. ถ้ามันมีแดดมันถ้ามีแดดจะจัดมันก็บ่ค่อยจับเป็นแบบก้อนน้ำแข็งหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่แบบหนาวจัดแล้วก็แบบอากาศอุ่นขึ้นมาแน่นะคะ How many degree today?
Huh?
How many degree now?
Minus four.
ตอนนี้ลบสี่องศานะคะ ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะ แต่ละที่แตกต่างกัน ถ้าสมมติว่าอยู่บนเขาสูงก็สิหนาว อาจจะหนาวแบบกว่านี้ ถ้ามันติดลบก็จริง แต่ว่าถ้ามันมีแดดมันก็ยังไคอยู่ค่ะ ถ้าบ่มีลมนะ ถ้ามีลมมันก็หนาว หนาวคักๆเลยค่ะ เลี้ยงปลาก็ยากนำปลานะคะ เนี่ยเป็นรูแล้วค่ะ เป็นรูแล้ว อืม ต้องเปิดน้ำธรรมดาใส่น้ำแข็งให้มันละลาย ฟันเนี่ย ตอนนี้หิมะตกหาเป็นละอองละอองอยู่ มันบ่เห็นนะคะในกล้อง มันเป็นละ เป็นละอองเล็กๆ อุ้ย มาปีแรก บอกว่าอุ้ยฉันอยากกินหิมะใส่น้ำแข็งใส ไอ้ใส่อันน้ำแดงไหมคะ ละเอียดมากเลยค่ะ แบบแข็งปึกเลยค่ะนะ บีบบ่แตกเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรากำ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ปีแรกที่มาเจอหิมะ ละเอียดกว่าที่เราใส่อันในเครื่องอันนั้นไหมคะ เครื่องใส่น้ำแข็งน่ะไหมคะ ดูทั้งเนินเขาตรงนู้นค่ะ ที่เขาเจ้านั่น หิมะตกหลังคาบ้านขาวๆนะคะ เวลามันหิมะมันละลายนะคะ มันก็สิลงไปน้ำดินเนาะ ละลายลงไปในดิน เปรียบเทียบกับเหมือนฝนบ้านเรานะคะ เบิ่งต้นไม้บ่มีใบแล้วค่ะ แต่ละต้น เนี่ย ต้นแอปริคอตเราค่ะ บ่มีใบเลย อีกหน่อยนึงล่ะค่ะ จะเริ่มใบไม้ผลิ จะเริ่มสวยงามค่ะ แน่ ถ้ามันเริ่มละลาย น้ำมันเยอะจัดมันก็ออกมาทางนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นท่อมัน บัวบางคนอาจจะคิดว่ามันตาย มันบ่ตายเด้ค่ะ ถ้าช่วงที่มันเริ่มเข้าหน้าใบไม้ผลิ มันเริ่มอุ่นขึ้น อุ่นขึ้น พวกพืชนะคะ พวกกอบัวที่อยู่ข้างล่างมันก็สิเริ่มแตกใบนะคะ เจ้าของเขาเจ้า เจ้าของที่เขาเจ้าไอ้ เราไปซื้อนะ เขาเจ้าบอกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเจ้าปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะ ตอนที่เราถ่ายให้เบิ่งเนาะ มันปรับสภาพนำ เอ่อ พืชสัตว์ มันปรับสภาพนำภูมิอากาศ ภูมิภาคของแต่ละที่นะคะ
Mm.
อือฮึ อากาศออกมาจากมุมนั้น แต่โรมาเนียบ่มีหน่อไม้นะคะ บ่มีกอหน่อไม้ แปลก แต่ประเทศอื่นเหมือนแถวอิตาลี อเมริกาบางพื้นที่ก็มีกอหน่อไม้ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีค่ะ ทั้งที่โรมาเนียมันอยู่ใต้ลงมาแล้วแหมค่ะ มัน มันอยู่ทางใต้ๆลงมาแล้วมันเป็น แต่ว่ามันออกทางตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ติดแถว ออกลงมาทางพีทางรัสเซียทางพีค่ะ ทางยูเครนทางพีค่ะ บ่ได้ทางเหนือเหนือเหมือนพวกแถวอิตาลีขึ้นไปจั่งซี้นะคะ บางคนอาจจะงงเนาะ พวก ต้นไม้ใบหญ้าสัตว์มันก็ปรับสภาพอยู่ได้เด้อค่ะ ตอนแรกมาก็ยังงงเลยว่า เอ๊ะ มันคืออยู่ได้หนาวขนาดนี้ อันนี้ต้นสนค่ะ ต้นสนชนิดหนึ่ง บ่มีใบเลย สนแบบเนี้ยมีมันจะร่วงใบมันจะร่วงค่ะ ถ้าเป็นต้นสนอีกแบบหนึ่ง มันจะบ่ร่วงใบมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ บ่ร่วงยังเขียวเหมือนเดิม จะมีทั้งต้นไม้ที่ใบร่วงแล้วก็บ่ร่วงค่ะ เหมือนตัวเนี้ย ใบมันตายแล้วเนี่ยค่ะเนี่ย แต่ว่ามันมันบ่ร่วงนะคะ มันจะมาร่วงอีกช่วงนึงช่วง เหมือนประมาณหน้าแล้งอะค่ะหน้าหน้า summer เขาแล้วก็จะร่วง ใบไม้ผลิอันนี้ก็จะขึ้นมาใหม่ค่ะ ยอดอันนี้ค่ะ จะผลิใบมาใหม่ อันเก่าก็ร่วงลงไป เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ เฮ็ดให้เฮ็ดรูให้มันสี่รูค่ะ เดี๋ยวมื้อใหม่มาถ้ามันเย็นจัดๆมันก็สิปิดรูคือเก่าค่ะ แต่ว่าเราก็ ถ้ามีเวลาว่างก็มาเฮ็ดให้มัน วันเสาร์นะคะ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะ ให้อากาศมัน ให้มีอากาศลงไปในใต้น้ำ โอ้ยังหนาวเลยค่ะ
I can see the hole what I do yesterday.
Yeah, can see. โอ้มี เมฆมาบังพระอาทิตย์อีกแล้ว ช่วงนี้ชาวสวนหรือว่าชาวที่เขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนะคะ เขาเจ้าก็ หลังจากเขาเจ้าไถกลบไว้หรือว่าบางที่เขาเจ้าปลูกวีดช่วง หน้าหน้าหนาวน่ะแล้วให้หิมะมาคลุมน่ะ เขาเจ้าบ่ได้ทำหยังนะคะ เขาเจ้าก็ อยู่บ้าน อยู่บ้านซื่อๆแล้วก็บางทีก็ตัดฟืนตัดหยังซี้นะคะ ตัดฟืนออกเอาไว้ใช้แต่ละมื้อเนาะ เพราะมันต้องใช้ฟืนในการ อันเอาลงเตาให้มัน ทำความร้อนให้บ้านน่ะนะคะ ถ้าจะเฮ็ดอิหยังก็ต้องเฮ็ดช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลิ ฤดู summer ฤดูหน้าร้อนเขานะคะ หรือว่าช่วง ฤดูใบไม้ร่วงก็ยังทำได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงแบบนี้จริงๆ ถ้าหิมะลงแบบเนี่ยช่วงหนาวๆจัดๆเนี่ยน้ำน้ำไร่น้ำสวนก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ ยังว่าเขาเจ้าต้องปลูกหญ้าแล้วก็กะ ตัดตัดแล้วก็พันใส่พลาสติกนะคะท่าน พันเป็นกอเป็นม้วนเป็นม้วนเป็นม้วนม้วนใหญ่ๆไว้นะคะแล้วเก็บไว้ในยุ้ง ยุ้งที่เก็บหญ้าเก็บหยังยุ้งนี่ใหญ่กว่าบ้านบางทีค่ะ บางบ้านทำยุ้งยุ้งเก็บหญ้าเก็บของเก็บอิหยังสิ เก็บพวกพืชผักผลไม้เขาเจ้านะ ทำใหญ่กว่าบ้านอีกทำดีด้วย บ่เหมือนบ้านเฮานะคะเพราะว่าบ้านเฮา มันก็พอมีหญ้าอยู่ตลอดปีเนาะ ขอแต่ให้มีน้ำมีฝนเนาะลงตกลงใส่มันนะคะ บ้านเขาเจ้าต้องเก็บเพราะว่าเนี่ยช่วงนี้หญ้าตายเบิดนะคะ นอกจากที่แบบช่วงแบบ หิมะตกแล้วช่วงที่มันเริ่มละลายนะคะหญ้าก็จะเริ่มขึ้นอ่อนๆ สีเขียวๆแกะเขาเจ้าก็บ่ได้เลี้ยงข้างนอกได้ช่วงเนี้ยค่ะแกะก็จะเก็บเอาไว้บ้านแกะวัวจังซี้ เอาไว้บ้าน แล้วก็ให้หญ้าแห้งมันกินนะแหมค่ะให้หญ้าแห้งมันกิน หรือว่าเอาอาหารพวกหัวอาหารหยังให้มันกินนะแล้วแต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงแบบ เพื่ออุตสาหกรรม ในการทำนมหรือว่าเลี้ยงแบบบ้านๆส่วนมากเขาจะทำชีสกันนะคะนมมันนะเอามาทำชีสพวกแกะนะคะ ชีสจากแกะชีสจากวัวอย่างสินะคะ เนาะ เนี่ยแหละค่ะเฮ้ยยังหนาวเลยค่ะ โอเคเนาะค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ